สวัสดีครับ วันนี้พา เอฟ ซี นะครับ มามึงหมดแดงไข่มดแดงเนาะกับหลังจากที่ผมได้ไป แยกไข่มดแดงครับ น้ำบุญแล้วครับน้ำปลาน้ำดงน้ำโขกน้ำโนนพุ่นละนะครับแย่มาแล้วเรียบร้อยมาแล้ว นะครับ ไปลงคลิปไปทาง TikTok สองคลิปแล้วพี่น้องเอ้าอันนี้มึงทางช่อง YouTube กันแล้วกันเนาะ กับ แย่มาแล้วกันมาเรือก็พอประมาณพี่น้อง พอสมควรนะครับ ก็ว่ามันเรียกดีเถอะนะครับผมนี่ครับใส่หม้อนี่นะครับ อยู่ในหม้อนี่ก็ประมาณเกือบ ครึ่งหม้อนะครับครึ่งหม้ออยู่นี่ผมว่าก็สิประมาณจัก อืม โลครึ่งนะครับ ประมาณโลครึ่งเนี่ยครับพี่น้องเนาะ อันนี้ไม่ได้ประกาศขายนะครับบอกสู้ฟัง นะครับเพิ่นก็ขายกันกิโลละ บางคนก็ขายสามร้อยห้าสิบบางคนก็ขายสี่ร้อยนะครับ อ่า ครับผมว่า ลักษณะจังสีนี่ก็คงสิประมาณสามร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลครับผมแต่ว่าลักษณะจังนี่ครับนี่ครับ ครับเลือกดีเตอร์ผมน่าจะประมาณสี่ร้อยนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ ผมไม่ได้ประกาศขายเนาะครับบอกสู่กันฟังนี่ครับ นี่ครับเลือกดีครับผมนี่ โอ้ยมันเนี่ย เอฟ ซี พี่น้องเนาะ ก็จะได้มาผมเนี่ยขายอยู่ในตลาดกองนะครับเพราะว่ากองก็จะประมาณจักตะพี่หนึ่งแหละครับผมนี่นะครับประมาณตะพี่หนึ่งแหละครับผมว่านะครับนี่ครับ เพราะว่าซ้ำนี่แหละครับเอาตามซื้อครับ พอเราใส่ไปตองเนาะหูดีคือคนนะครับห้าสิบบาท ห้าสิบบาทอยู่ในถ้วยอยู่ในหม้อผมหน่อยๆก็จะไม่ได้ห้าร้อยผมบอกพี่น้อง นะครับ อาหารชั้นสูงนะครับปลอดสารอีหลี นะครับไปแย่หมดแดง ไปแย่น้ำกับดงน้ำปลาน้ำ นวลไปเลยครับพี่น้องบางทีก็ไปฟังเสียวแล้วแต่จังหวะนะครับ แต่จังหวะพี่น้องไปแย่มาโอ้ยนี่นะครับนี่ครับ ครับ นี่ไปแดงๆนี่ก็มีแม่นะครับ จะเมนนะครับแม่เปรงนะครับแม่เป่งครับพี่น้องแม่เป่งนี่ครับนี่นี่ ครับ นี่ครับ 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 ผมมาสีลาบนะครับลาบไข่มดแดงยำไข่มดแดงเนาะครับผมเคยไปกินที่ตลาด ผมกดปากไว้เนี่ย ไปกินอยู่ร้านอาหารตามสั่ง นะครับ อยู่แถวแถว แถวลำลำตะข้องเสร็จครับประมาณนี้ครับจำไม่ได้หลายปีแล้วพี่น้องผมมันว่าเนาะ อันมียำไข่มดแดงบ่ครับนะผมว่า ไปละว่ามีอีหลี นะครับยำไข่มดแดงพี่น้อง ก็บ่หลายแล้วครับเข้าใจดีเนาะครับขายอยู่น้ำร้านอาหารตามสั่ง ผมก็คือว่ามันสิจานละยี่สิบสามสิบบาทเด้อเดี๋ยวเต็มที่ก็ห้าสิบพี่น้อง เห็นจะบินแผ่แวมาไปนะยำไข่มดแดงร้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ยผมว่าประมาณจากยี่สิบสามสิบไข่นี่แหละพี่น้อง หลายตะผักกระเสียบไปดอกครับเอาตามซื้อเนาะนั่นว่าอาหารชั้นสูงของดีหายากไปนะ นะครับของดีหายากก็จะหามาได้ได้ปะนะเพิ่นไม่ได้หาดอกเพิ่นบ่สู้ฟังนะครับ ร้านอาหารเพิ่นไม่ได้สั่งเอาแหละครับไม่ได้สั่งเอาเป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับบอกสู่กันฟังเถอะพี่น้องนี่นะครับ นะครับไข่มดแดงครับนี่นะครับ นี่นะอ่ะ นี่นะครับวิธีสารหากินชั้นสูงเพิ่นว่า อืม บ่คือทาง พวกคนรวยๆเพิ่นเนาะเพิ่นเขา เซเว่นเขาห้างหากินตาหูจรามหากินได้เนี่ยดีพี่น้อง บ้านเฮาก็หากินทั้งที่เหลวครับ หาไข่มดแดงบ่ จังน้อยเนี่ยก็ ได้นะครับจังน้อยเนี่ยครับประมาณเดือนได้นะครับช่วงพรรษาพี่น้องเนาะหาคนจีบปวม จีบปวมก็ตัวละสามบาทที่คูมาพี่น้องขึ้นราคาขึ้นกับน้ำมันนี่ล่ะ นะครับปีกายปีก้อนเพิ่นว่า เพิ่นว่าหาบาทในสามตัวครับปีนี้นะครับตัวละสามบาทไปนะ ถ้าบาทตัวสิบบาท ได้กี่ปวมสามตัว เอาครับบอกสู่กันฟังเนาะครับ ที่เขาแหละครับผม เออ การ บ่มีอะไรครับขอบคุณพี่น้องที่ได้เกียรติติดตามทาง ครับช่อง YouTube ข้าช่องสมชายหลักสนามเนาะเพจข่าวสารบันเทิงเนาะครับ TikTok กับสมชายหลักสนามกันครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องติดตามทาง TikTok นะครับ สองพันสามร้อย สี่ร้อยกว่าคนแล้วกันเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วครับผมอ่าฝาก ติดตามฝากช่องด้วยนะครับ เปิดกำลังใจนำเนี่ยครับมีอย่างกับมาบอกสู่กันฟังพี่น้อง เฮ็ดคือเพิ่นบ่เป็นดอก เฮ็ดต่อเฮ็ดได้นะผมช่องผมก็เดย นะครับล็อกก็แกกไปนะครับมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างครับบ่ซีเรียสครับผมนี่ครับ ที่แน่ๆก็คือไข่มดแดงนี่พี่น้องอุ้ย มันนี่แหละครับ ตักแห้งก็บ่ได้ครับนี่ครับ นั่นแหละครับผม ขาวจานผ่านพี่น้องเลย นี่นะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเลี้ยงกินเลี้ยงยาพี่น้องเพิ่นว่าธรรมดาเออ ครับเพิ่นว่ามีกินมีให้มีท่านเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเรื่องธรรมดา นะครับ มันหลายก็ เอาไปวัดไปว่าดั้มพี่น้องมาตามสื่อครับนี่ครับพี่น้องผมมาตัวกันครับผมนะครับ เลือกเลือกพิเศษนะครับ เออแต่เฮ็ดไปวัดไปจังหันยามมื้อเช้านะครับ ว่าทำบุญทำทานไปทำกันเนาะครับเอา มาสู่กันฟังเพิ่นว่ามีกินมีทานนะครับเพิ่นว่ายิ่งให้ยิ่งได้เพิ่นว่าเนาะ เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆกันละกันเด้ออยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวย โรคขายโศกขายโรคขายภัยเนาะครับพี่น้องทำธุรกิจการงานไหนก็ขอให้เจริญเจริญ ขับรถไปไกลไปไกลกันระมัดระวังกันละกันปลอดภัยทุกเส้นทางกันละกันเนาะครับขอบคุณพี่น้อง และหมองแหลบอลขอบคุณ ทุกๆกลุ่มเนาะขอบคุณทั้งเจ็ดสิบห้ากลุ่มขอบคุณพี่น้องกลุ่มของกบวนนะครับเอาบางกลุ่มกับบ่รับผมกับบ่ไปหยังครับ นะครับบ่ไปหยังครับบ่ซีเรียสบ่เครียดให้กันเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ดีใจน้ำพี่น้องนะครับ ถึงว่าผมถึงเป็นคนกรุงเทพนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งในประเทศไทยเนาะนะครับท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดกันแล้วกันเนาะ กับอายุห้าสิบหกปีทอผมนี่แหละพี่น้อง <laughs> อ่ะว่ากันไป กันว่าเนาะที่ได้เนี่ยกับแผงลอตเตอรี่เขาว่า บ่มีสีขายหรอกไปนะ ว่าได้เป็นมือเลือกว่าได้เป็นวันเกิดว่าได้เป็นคะแนนว่าได้เป็นต่างๆพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นเกิดวันที่ยี่สิบสี่เอา นะครับว่าอันโอ้นะครับก็ขายเหมือนแล้วไปนะเอาว่ากันไปพี่น้อง อยู่ดีไม่ยังร่ำรวยกันแล้วกันเด้อดีใจน้ำเนาะเพิ่นว่าบ่ท่านได้เป็น บ่ท่านได้รับการแต่งตั้ง นะครับเป็นทางการเนาะเพิ่นทำงานแล้วครับ นะครับ ผมยกนิ้วโป้ยแล้วครับผมเป็นคนนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดก็จริงเนาะครับแต่ว่าดีใจน้ำพี่น้องนะครับดีใจน้ำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ในสายตาของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเนาะกันแล้วกันว่าผมอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยนะครับ เจริญเจริญครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยขอให้ทุกคนเจริญเจริญแล้วครับผม ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจน้ำแน่ครับผม อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยครับสวัสดีครับผม